เสริมภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรไทย และอะไรคะ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่จะทานค่ะ วันนี้พี่ปลานำสมุนไพรไทยมานะคะ ชะอมค่ะ เป็นผักไทยและสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์มากมาย แต่ข้อที่เราต้องรู้ก่อนทานชะอมมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ชะอม จัดเป็นพืชสวนครัวที่สามารถปลูกเป็นแนวกั้น มียอดอ่อนให้ตัดกินได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลยก็เป็นรั้วธรรมชาติที่กินได้ แล้วก็ปลอดสารพิษราคาก็ไม่แพงค่ะโอ้แต่กลิ่นมันค่อนข้างจะแรงนะคะ ประกอบเมนูอาหารได้หลากหลายทีเดียว ชะอมนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดย่อม เป็นพืชที่ตลอดทั้งลำต้นและกิ่งมีหนามแหลม มีใบเป็นใบประกอบเล็กๆ ลักษณะเหมือนใบกระถิน มีกลิ่นฉุนค่ะ ทุกส่วนของต้น ปลาย ใบเหล็กแหลม สามารถหุบลงได้ในตอนเย็น เมื่อแดดออกก็จะมีการกางใบออกเพื่อรับแสงแดดนะคะ ใบอ่อนก็นิยมนำมารับประทาน โอ้พี่ปลาบอกเลยนะคะว่า ดอกชะอมจะออกตามซอกใบมีสีขาวหรือหลุมนวล ปลูกขึ้นได้โดยวิธีปักชำตอนกิ่ง ทนทานกับสภาพแวดล้อมได้ดี เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ค่ะ คราวนี้เรามาดูคุณค่าทางอาหารของชะอมเลยนะคะ ในชะอม100 กรัมจะประกอบด้วยสารอาหารต่างๆดังต่อไปนี้คือ เขาจะมีพลังงาน 57 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหาร ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามิน A วิตามิน B ทั้ง B1 B2 B3 แล้วก็วิตามิน B หลายตัวเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของชะอมกันค่ะ ข้อที่1นะคะ ป้องกันโรคค่ะ เนื่องจากวิตามินซีที่สูง ชะอมจึงมีฤทธิ์เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และก็สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายได้ การป้องกันโรคต่างๆก็เป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่2 บำรุงเส้นเอ็น ป้องกันไม่ให้เส้นเอ็นเสื่อมได้ง่ายๆ และยังช่วยให้เส้นเอ็นแข็งแรงขึ้นอีกด้วย ข้อที่3 รักษาอาการอักเสบ เช่น อาการอักเสบที่ลิ้น แล้วก็ลดอาการผื่นแดงค่ะ ข้อที่4 แคลเซียมสูง เป็นผลดีกับผู้หญิงวัยทองนะคะ บอกได้เลยว่าผู้หญิงวัยทองจะมีภาวะกระดูกพรุน ชะอมสามารถช่วยได้ค่ะ เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียมที่เป็นผลดีกับกระดูกและก็ฟันของเรานะคะ ข้อที่5 อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ยอดเยี่ยมเลยค่ะ โดยจะช่วยในการบำรุงเลือด ช่วยให้ระบบการหมุนเวียนไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 6 มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสนะคะ จะช่วยให้วิตามินต่างๆทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ค่ะ ข้อที่ 7 บำรุงเส้นผม พี่ปลาบอกเลยนะคะ ชะอม ช่วยบำรุงให้เส้นผมเงางาม มีน้ำหนักเป็นธรรมชาติ และก็ลดการแตกปลายของเส้นผมได้ค่ะ ข้อที่ 8 มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งสามารถช่วยต่อต้านการเกิดมะเร็ง และช่วยป้องกันโรคหัวใจ อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูมีน้ำมีนวลอ่อนเยาว์ไม่ดูแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ ประโยชน์ของชะอมตรงนี้สาวๆคงจะชอบกันมากค่ะ ข้อ 9 ลดความร้อนในร่างกาย ด้วยการนำยอดอ่อนมารับประทาน ส่วนนี้เป็นส่วนที่นิยมรับประทานมากที่สุดนะคะ ข้อที่ 10 มีใยอาหารสูง จึงช่วยระบายท้อง แก้อาการท้องผูก ทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น ข้อ 11 บำรุงสายตา เพราะชะอมอุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ 12 ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ช่วยลดลมในกระเพาะนะคะ ทำให้คลายจากอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีค่ะ โอ้โห เราฟังประโยชน์ของชะอมแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นเลยว่าวิตามินซีที่สูงขึ้นเนี่ยช่วยป้องกัน แล้วก็ทำให้ร่างกายนี้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น แต่อย่าลืมนะคะ ยังไงก็ตามเราต้องดูแลสุขภาพของเราค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าเครียดมากเกินไป พี่ปลาบอกได้เลยนะคะ ชีวิตของคนเราเนี่ย เขาจะมีเส้นทางของการเดินเขา ใช้เวลาแต่วินาทีให้มีคุณค่ามากที่สุดค่ะ ถึงตอนนี้อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าชะอมมีประโยชน์จริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของชะอมเลยนะคะว่าชะอมในมุมมองต่างๆมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ไอเดียของการใช้ชะอมเพื่อสุขภาพนะคะ ชะอมถือเป็นพืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดก็ว่าได้ เพราะเราสามารถนำทุกส่วนของชะอมมาใช้ได้แทบทั้งต้น โดยนำมาใช้เพื่อรักษาอาการทางร่างกาย ข้อที่ 1 รักษาแผลติดเชื้อ บอกเลยนะคะว่าให้ฝนรากชะอมจนเป็นผง แล้วก็นำผงรากชะอมเนี่ยมาทาหรือประคบที่แผล ก็จะทำให้แผลแห้ง แล้วก็หายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ข้อที่ 2 รักษาผมเสีย ให้นำใบชะอมเนี่ย1กำมือ ต้มกับน้ำเปล่า2ถ้วย โดยต้มพอเดือดเท่านั้น แล้วนำมาวางพักให้เย็น ใช้หลังจากสระผมไป1รอบ โดยนำมาชโลมที่ผม จะช่วยฟื้นฟูผมเสีย ทำให้ผมชุ่มชื้นและมีน้ำหนักสวยงาม เมื่อเสร็จแล้วก็สามารถสระผมและหมักผมได้ตามปกติเลยค่ะ ข้อที่ 3 รักษาการปวดท้องท้องอืดชะอม สามารถใช้เพื่อรักษาอาการภายในช่องท้องได้ เช่น อาการปวดท้องอันเกิดจากการจุดเสียดแน่นท้องอืดท้องเฟ้อ ก็แนะนำให้เอารากชะอม 1-2 รากนะคะ ที่ล้างสะอาดแล้ว มาฝนลงไปในน้ำ หรืออาจจะใช้การขยี้เบาๆในน้ำแค่เพียง 10 นาที หลังจากนั้นก็สามารถนำมาดื่มในเวลาใดก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ช่วยขับพยาธิสำหรับการใช้ชะอมมาขับพยาธิในร่างกาย เราจะใช้ส่วนของลำต้นชะอมนั่นเอง โดยนำเอาผิวบริเวณเปลือกมาบดให้ละเอียด แล้วนำมาบดผสมกับฟ้าทลายโจรและสะเดานะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอามาทานในเวลาใดก็ได้ บอกได้เลยนะคะว่าฤทธิ์จากสมุนไพรเหล่านี้สามารถช่วยขับพยาธิได้เป็นอย่างดีค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ การทานชะอมเพื่อสุขภาพ เรามาทำอาหารกันเลยค่ะ ชะอม สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วน เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะทำชะอมเนี่ยในเมนูไหนบ้างนะคะ ข้อแรกก็เลย น้ำพริกกะปิชะอมลวกกะทิ และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูทอดแน่นอนค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ เมนูนี้หลายคนชอบมากเลยก็ชอบทานผักพยอดชะอมเนื้อนำมาลวกแล้ว เราม้วนให้พอคำค่ะ แล้วยังไงล่ะคะ ก็ให้คั้นเอาหัวกะทิมาราด อาจจะมีถั่วพูต้มอย่างหนึ่งมาราดก็ได้นะคะ หรือผักสดอย่างอื่นๆที่ทานแล้วอร่อยมากๆก็มีแตงกวา มะเขือ อุ้ยเมนูนี้เนี่ยได้สุขภาพแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ หรือเราจะทำเมนูอื่นนะคะ ชะอมผัดเต้าหู้ค่ะ เราก็เตรียมยอดชะอม1จาน เต้าหู้แผ่น1แผ่น หั่นเป็นสี่เหลี่ยมพอคำนะคะ เห็ดหอม น้ำตาล เต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำมัน การทำก็ไม่ยากค่ะ เริ่มจากนำเต้าหู้ลงไปทอดในกระทะให้สุก แล้วจึงนำส่วนผสมก็คือชะอม เห็ดหอมลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยเต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย ตามรสชาติที่เราต้องการเท่านี้ โอ้โห อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ หรือเราจะทำแกงส้มชะอมกุ้งก็ได้ค่ะ ไม่ยากเช่นกันเลยนะคะ วิธีการก็คือเตรียมน้ำพริกแกงที่ใช้สำหรับทำแกงส้มค่ะ เนื้อปลากระพงต้มสุก ชะอม ไข่ไก่ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำมะขามเปียก และไม่ลืมนะคะเรื่องกุ้งค่ะ พอเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นไงคะ นำเนื้อปลามาต้ม มาโขลกรวมกับน้ำพริกแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทอดไข่เลยนะคะ ใส่ชะอม เมื่อสุกก็ให้หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอคำ นำน้ำกับพริกแกงตั้งไฟรอให้เดือดแล้วก็ปรุงรสตามชอบใจนะคะ ทานให้เป็นรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้ง เมื่อกุ้งสุกแล้วจึงใส่ไข่ทอดชะอมลงไป รอเดือดอีกครั้ง ยกลงทานร้อนๆกับข้าวสวยหุงสุกใหม่ๆ รับรองค่ะอร่อยมาก แต่หากใครไม่สะดวกตำพริกแกงส้มเองนะคะ ก็สามารถซื้อพริกแกงส้มแบบสำเร็จรูปมาใช้แทนกันได้นะคะ มันยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ข้อควรระวังในการทานชะอมนะคะ ข้อที่ 1 ก่อนนำชะอมมารับประทาน ควรล้างทำความสะอาดให้ดี และควรปรุงให้สุกก่อนที่จะรับประทาน จะได้ไม่เสี่ยงที่จะได้รับเชื้อซัลโมเนลลา ซึ่งเป็นเชื้อที่พบมากในดินค่ะ อากาศหรือน้ำซึ่งอาจติดมาได้กับชะอม หากรับประทานเชื้อนี้เข้าไป อาจทำให้ท้องเสีย ปวดท้อง ถ่ายเหลว หรือถ่ายเป็นมูกได้ ข้อที่ 2 ควรรับประทานชะอมในหน้าร้อน เพราะชะอมจะมีรสชาติดีกว่าหน้าฝนที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นแรงนะคะ ข้อที่ 3 สตรีที่กำลังให้นมบุตร ไม่ควรรับประทานเพราะชะอมมีฤทธิ์ที่ทำให้น้ำนมเนี่ยลดน้อยลงจนถึงแห้งได้ค่ะ ข้อที่ 4 คนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ไม่ควรรับประทานชะอมในปริมาณที่มากหรือไม่ควรทานเลย เพราะในชะอมมีพิวรีนสูง ซึ่งพิวรีนจะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้ออักเสบ ส่งผลให้ผู้ป่วยโรคเกาต์ยิ่งปวดกระดูกมากขึ้น โอ้โห อยากจะบอกเลยนะคะว่ามีประโยชน์มากมายหลายอย่าง คนที่ไม่นิยมรับประทานเพราะมีกลิ่นฉุนแรง จะเปลี่ยนใจหันกลับมารับประทานกันนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าชะอมมีคุณค่าไม่ด้อยไปกว่าพืชผักสวนครัวชนิดอื่นๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราฟังกันแล้ววันนี้อย่าลืมนะคะ ให้ชะอมมาเป็นอาหารชนิดหนึ่งบนโต๊ะของเรานะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish.